บัดนี้สิพามาเปิดเด้อครับบัดนี้ เพราะว่าได้เวลาแล้วหิวข้าวแล้ว ปวดอะครับ
ให้พอสร้างนู้นเปิดให้เด้อจ้า <laughs> อุ้ยเป็นจะแซ่บว่าจ้ะพี่น้อง
ปวดอะ
แม่อ้วนเป็นคนฮอเด้อจ้า
ปวด เบิ่ง ว่า ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะห่อละครึ่งกิโล ปวดพี่น้องเอ้ย แทนแทนแทนครับเบิ่งปวดอะ ส้ม ครับ ว่ามันมันมันมีแต่ตองเด้อพวนนะ ครับ บ่ได้มีแต่ตองเด้อครับผม ขออนุญาตครับบาดนี่ เอาห้องจักหน่อย ห้องไว้
เด็กข่อยฮ้องไว้แล้วใบตองอะ
เดี๋ยวพูดนี่ดี
โอเคค่ะ
เออ
เราฮ้องไว้เรียบร้อยแล้วจ้าอุ้ยสมไหมจ้าสม
โอ้โห
สมงัวค่ะพี่น้อง จ้า ตำมะละกอ สมอยากจะได้สิกินเบิดพี่น้อง
เนาะ
อืม มึงเนี่ย จ้า ขอโทษขออภัยเด้อจ้าผู้เพิ่นมากินดิบแซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียว
อืม
ตำมะละกออืม อืมมานั่งหน่อยก็ได้เด้อพ่อตัง
อืมเหงื่อข้างเหงื่อพอดีแล้ว
นั่งเขาเขาไว้พุ่น อืมยังเอากันต่อเขา
อืม
กินสองเท่า
อ๋อ
คุณละจ้าพักหลายๆ สมเอ็นแก้วกระดูกหมูค่ะแซ่บๆ
อืม
พอดีกินแมันบ่พอ
อ่ะแย่ เออ
ปั้นข้าวให้เอี่ย
เออฟันเขาไอ้ อืม
แซ่บค่ะพี่น้องนะ
ตัวละ สม ว่าสมฟักเฮ็ดเอง แม่อ้วนไป ถึงพระแสบละเฮ็ดเฮ้ย อืม ครับพริกมา
แซ่บแซ่บพี่น้อง มึงแน่ขวจ้า
อืม
แซ่บแซ่บพี่น้องเลย
ปูบยาง <laughs>
ตำมะกอกก็แซ่บแซ่บ
อืม โอ้ย ครับ ผมเนี่ย
แซ่บบ่ลุงเนี่ย
หัว
<laughs> ผักก็หลากหลายอย่างจ้ะพี่น้อง
ก็
สมหอยยังไง ไปจ้า ส้มเอ็นแก้วกระดูกหมู
อืม
อืมแซ่บครับ
สูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ แซ่บคัก
ใครสนใจก็โทรสั่งได้เด้อจ้า หน่อยๆ
เราทรงไว้แล้วเหลือทำนี่แหละแต่ว่าจะจิ้ม โอ้ยสมฝัก เนื้องามๆเลยมาคักมาเนี่ยแต่บัดนี้
สายกินสั่งได้เด้อจ้า
อืม
อืม พอดีกินแซ่บ สมพอดี ตำบักกอกะแซ่บ กินบ่ปากบ่เว้าจ้ะพี่น้อง อือหือ
อืม ส้มเอ็นแก้ว แซ่บคัก ส้มเอ็นแก้วกับพ่อส้มเอ็นแก้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
จะดึงหูออกจ้ะพี่น้อง
อืม
อืม เห็นบ่
อืม
เหนียวเหนียวนุ่มๆ
อืม เอาไปเบิ่งในในบ้านแม่อ้วนพากินพาแซ่บครับ สูตร
อืม
ท่านใดอยากเอาไปลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าสูตรนี้เราเป็นต้นตำรับ
ออกรายการทีวีช่องหนึ่งมาแล้วเด้อจ้ะ
ครับ
ถ้าอยากร้องอ่ะ ทักมาได้เนาะจ้ะพี่น้อง ส้มเนื้อ แหนมหมู ส้มเอ็นแก้วกระดูกหมูหรือว่าส้มปลา ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้จ้ะ แซ่บไม่เป็นสองรองใคร แซ่บมากไหม อย่างมหาศาล <laughs> แม่นบ่พ่อสัน
อืม อืม นั่น
อืม
ถ้าท่านบ่ได้ชิม ด้วยท่านเองก็สิว่า บ่แม่นแต่ว่าเขาได้มาชิมแล้ว ขายบ่เนาะกันแล้ว
ลูกค้าสั่งมาจัดให้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดกินจากของน้ำจ้ะพี่น้อง
เออก็เลยจงไว้ให้เจ้าของกินน้ำห่อหนึ่ง
อืมใช่
เออ
บิบบิบ
อืม
คลิปนี้ก็แค่นี้ก็นะจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ